โอ้โห ถ้าจะโหดขนาดนี้ MVP ไปเลยครับ เอ็มบูโม จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนไบรตันนะครับ นี่เลยแมนยูนะครับเก็บ สาม แต้มไปได้นะครับ ชนะไบรตันไป สี่ ต่อ สอง นะครับ ต้องยกให้เอ็มบูโมจริงๆครับ เกมนี้แบบโอ้โหโหดจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นยิง สอง ประตูเลยนะครับ โอ้เอาเรื่องแล้วก็คุนย่าแล้วก็พี่ใหญ่อย่างคาเซมิโร่นะครับ สี่ ต่อ สอง นะครับ แล้วก็นี่เลยมหาเทพนะครับเวลเบกฟรีคิกเข้าไปอย่างสวยงามนะครับ แต่เกมนี้ก็คือเอ็มบูโม ที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ MVP แน่นอนนะครับ เล่นโคตรจะดี นะครับผม รูปเกมของ Manchester United ค่อนข้างจะมีชีวิตชีวานะในครึ่งแรกนะครับ แต่ครึ่งหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop ลงไปนะครับ แต่ก็เอาแมนยูไม่อยู่จริงๆนะครับ เก็บ สาม แต้มไปจนได้นะครับ ใครที่ดูเกมคืนนี้ก็คงจะมีเสียวๆนิดหนึ่งนะ เพราะว่าลูกที่สี่เนี่ยก็ยิงไปนาทีที่แบบทดเวลาแล้ว เจ็ด นาทีนะจะท้ายแล้วนะครับผม แต่ก็ตอกฝาโลงเข้าไปทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ตอนนี้คือ แบบ ลุ้น top four ได้เลย ผมว่านะ แบบมันมีชีวิตชีวาแบบมันเหมือนมันมันต่อกันติดแล้วอ่ะมันมันอีกนิดนึงอ่ะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ แล้วเพื่อนๆที่พี่คิดเห็นไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับผมแล้วเจอกันนะครับ